อะไรนะ
เอาอย่างไร
อ่ะ
เอาอย่างไร
กิน
เอาอย่าง
โอเค
ร้องว่าไงคะ
อ่ะใช่ไหม
เออใช่
ก็คุยอะไรเหมือนเขารู้กันอยู่สองคน
โอเค
คุณ สาม
ม่อน
คุณสาม เออเรียกกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งสี่
แล้วหลังจากนั้น
มันก็วิ่ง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 ดุกดิกดุกดิกกันกอดกอดกอด
กอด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 
แล้วก็อะไรนะ
คุณสามพูดเยอะเหมือนกันนะซีนนั้นอะ
โอ้เหมือนพูดเยอะมากค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เรา
คุณสามบอก dialogue เขาหน่อย
อยากให้ตัวอะไรนะกลับบ้านไปกับเราอะไร
เราอยากให้ตัวกลับบ้านไปกับเรา
โอเคอ่ะไป
แต่ คุณสามีคุณย่าไม่ใช่เหรอคะ
คุณย่าโอเคแล้ว เรื่องของเราเป็นไปได้แล้ว
<laughs>
เหมือนมาเล่นตลกอะ
เหมือนไม่ใช่ ขอเล่นโอ้บอกไปแล้วไง
บอกในไลฟ์แล้ว
บอกในไลฟ์แต่ว่าถูกอ่ะถ้าไม่ถูกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
จริงปะ
52ถูกด้วยเหรอ โอ้แป๊บนึงบ้างดิ
รู้ป่ะรูปนั้นหนูถ่ายประมาณ20กว่าช็อต
แล้ว ทุกคน แล้วคือถ่ายอ่ะไม่บอกหนูสักคำแล้วดูท่านั่งลูก
แล้วทุกช็อตถ้านั่ง